รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาที่งาน Motor Expo นะคะ ปีนี้เป็นปีที่ 40 แล้วนะคะ ค่ายรถยนต์ก็มากันครบเลยนะคะ ทั้งค่ายเดิมที่มีอยู่แล้วในไทย หรือว่าจะเป็นค่ายใหม่ๆจากจีนนะคะ สัปดาห์ที่แล้วพาท่านผู้ชมไปดูบางส่วนแล้วสัปดาห์นี้เราต้องไปกันต่อค่ะบอม
ครับ ครับ ไปครับ
ค่ะ มาที่อีกหนึ่งบูธนะคะนิสสันค่ะ ไหนบอมนิสสันเนี่ยมาถึงงาน Motor Expo ปีนี้เนาะมีอะไรใหม่บ้างคะ
คือก็ต้องบอกว่านิสสันช่วงนี้นะครับอาจจะไม่มีรถรุ่นใหม่ออกมาเลย แต่อาจจะมีรุ่นพิเศษนะครับเช่นสีพิเศษหรือมีออปชันที่เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าในโมเดล line-up เนี่ยยังมีทั้งรถนิสสันอัลเมร่านะครับมีนิสสันคิก e-Power แล้วก็นิสสันนาวาร่ารวมไปถึงนิสสันเทอร่าด้วยนะครับผมว่าจริงๆแล้วนิสสันเนี่ยมาครั้งนี้เนี่ยมาดูในเรื่องของแคมเปญความน่าสนใจ ใครที่ยังไม่รู้จักเทคโนโลยี e-Power เนี่ยมาเรียนรู้มารู้จักเทคโนโลยี e-Power ก่อน feeling รถไฟฟ้า
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องห่วงเรื่องระยะทาง ไม่ต้องห่วงเรื่องชาร์จไฟเป็นยังไง ก็มาที่บูธของนิสสันนี่แหละ แนะนำว่าถ้าไงมาดูเรื่องของ e-Power ทำความเข้าใจกับมันไปก่อนครับ แล้วถ้ายังไม่พร้อมจะไปใช้รถยนต์ไฟฟ้า แต่อยากได้ feeling รถไฟฟ้าก็เทคโนโลยี e-Power จากนิสสันคิกนี่แหละครับเหมาะครับ
Before we talk about the topic of the booth, I would like to highlight what we have shown in our video, 5 concept cars that we showed in the Japan Mobility Show last month. And this is something that we are going to produce, look forward to produce in the future. So please stay tuned for all the new models that will come from Nissan. Now talking about the booth, we have on the stage our Terra, which is our PPV. So highlight is that we have two packages that will be offered at a Motor Expo. And for those customers who purchase these accessories, it will be given for free of charge. And obviously, we focus on our Kicks e-Power that is made in Thailand. Many customers have well accepted our e-Power technology. So these are some of the models that we highlight. And more Say Yes campaign we are promoting during the Motor Expo. So please come and join us. Thank you very much.
มาที่บูธของ MG นะคะ รถคันนี้ค่ะ สีสวยโดดเด่นเลยนะคะ MG4 Electric แถมยังเป็น Thailand Car of the Year ด้วยพิเศษยังไงคะบอม
คือต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่สมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยเนี่ยเขาเลือก Car of the Year ที่เป็น EV แล้วก็เป็นปีแรกของรถที่เป็น EV ก็คือ MG4 Electric คันนี้ได้รับการคัดเลือกให้เป็น Car of the Year จากที่ผมลองขับนะ เรื่องของช่วงล่างนะครับเรื่องของความสปอร์ต handling คือเป็นรถไฟฟ้าที่ให้อารมณ์ความสปอร์ตอะค่อนข้างสูง แต่ว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยด้วยดีไซน์สปอร์ตแบบนี้ห้องโดยสารเนี่ยต้องบอกว่ากว้างนะข้างหลังเนี่ย headroom หรือว่า legroom เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ว่ามาบูธ MG เนี่ยผมเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าอยากจะให้มาดู segment คนที่ชอบรถไฟฟ้า นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าทางค่าย MG เองเขาก็มีแคมเปญมีโปรโมชั่นรองรับในทุกๆรุ่นเลยครับ
MG ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ 10 นะครับที่เข้ามาทำตลาดรถยนต์ในประเทศไทยนะครับปีนี้เราใช้ชื่อคอนเซปต์ว่า Evolution is now นะครับเป็นคอนเซปต์ของบูธเรานะครับเรานำไฮไลท์คือตัว MG Cyberster มาเราเปิดให้ ลูกค้านะครับที่สนใจใน Cyberster นี้นะครับที่มีสมรรถนะสูงมอเตอร์คู่นะครับมากกว่า 500 แรงม้านะครับ เรียกว่า0 ถึง 100เนี่ยภายใน 3 วินาทีเศษๆนะครับก็จะมีแคมเปญ Reservation นะครับให้กับลูกค้าที่จองนะครับ 10,000 บาทนะครับได้ส่วนลด 50,000 บาทไฮไลท์ที่ 2 คือตัว IM LS 6 นะครับซึ่งเป็นรถ Joint Venture ระหว่าง SAIC Motor กับ Alibaba นะครับแล้วก็ทางเซี่ยงไฮ้ High Tech นะครับ รถคันนี้ก็เป็นรถ SUV Coupe ไฟฟ้า 100% เหมือนกันนะครับก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่มีความน่าสนใจเราอยากนำเทคโนโลยีนี้เนี่ยมาแสดงให้กับลูกค้าคนไทยได้เห็นถึงศักยภาพของ SAIC Motor นะครับในการที่จะพัฒนารถยนต์รุ่นใหม่ๆเข้ามาสู่ตลาดรถยนต์เมืองไทย แคมเปญของ Motor Expo คันนี้นะครับเราแบ่งเป็น2ส่วนคือรถไฟฟ้ากับรถสันดาปนะครับรถไฟฟ้าเนี่ย เรามีการรับประกัน 8 ปีนะครับระยะทาง 180,000 ถึง 200,000 กิโลเมตรนะครับแล้วแต่รุ่น แคมเปญราคาพิเศษสำหรับรถยนต์ EV แทบทุกรุ่นนะครับอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นรถเครื่องยนต์สันดาปนะครับเราให้การรับประกันเนี่ย5 ปี 150,000 กิโลเมตรนะครับให้ดอกเบี้ยพิเศษ นะครับ ดาว 8% ดอกเบี้ย 1.8% นะครับก็เป็นแคมเปญสำหรับรถ ที่ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับเป็นรถเครื่องยนต์สันดาปทุกรุ่นแล้วก็พร้อมกับราคาพิเศษด้วย
มาที่บูธของ Mazda กันบ้างนะคะหนึ่งรุ่นค่ะที่ได้รับความนิยมสูงเนี่ยก็คือ CX-3
คือต้องบอกว่าในตัวของ Mazda CX-3 ใหม่เนี่ยก็จะมีรุ่นย่อยที่ต้องบอกว่าหลากหลายมากขึ้น เขาก็มีรุ่นย่อยให้เลือกรองลงมานะครับที่สำคัญก็คือว่าในเรื่องของโปรแกรมการซ่อมบำรุงดูแลรักษา
ค่ะ
เขาจะมีแคมเปญในเรื่องของพวก Mazda Care นะครับที่จะช่วยให้คุณใช้รถได้ง่ายขึ้นอ่ะคือในระหว่างที่รถมีรับประกันเนี่ยพี่เผยใช้รถไปอย่างเดียวเลยครับไม่ต้องห่วงเรื่องค่าซ่อมบำรุงดูแลรักษาไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรจะเสียอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
Mazda เขาดูแลให้หมดนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าในรุ่นอื่นๆนะครับก็ขนมาหมดเลยในครอบครัวของเทคโนโลยี Skyactiv นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ผมชอบสุดคือ CX-8 คือรถไซส์ใหญ่ Family
ใหญ่เลย
หรือว่าจะเป็นตัว Mazda 2 เอาเป็นว่ามา Motor Expo ครั้งนี้จะเห็นเนี่ยข้างหลังเราเนี่ยหลากหลายรูปแบบหลากหลายสี โดยเฉพาะอย่าง Mazda 2 เนี่ยเขามีให้เลือกแบบหลากหลาย 10 รุ่นมาก คือพี่ไป match เอาเลย จะเอาหลังคาแบบนี้สีนี้อะไรเงี้ยคือไปดูได้เขามีมาเป็นไอเดียให้ดูด้วยนะครับเผื่อบางคนบอกเฮ้ยเยอะไปมองไม่ออกว่าจะเป็นยังไงเนี่ยมาที่บูธ
ค่ะ
Mazda ในงาน Motor Expo แล้วผมบอกเลยว่าคุณจะได้เห็นภาพชัดขึ้นตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ Mazda Sales ประเทศไทยนะครับ ก็ได้เปิดตัวนะครับ รับจองสิทธิ์รถรุ่นใหม่ของเรา นั่นคือ Mazda 6 นะครับ หรือว่า Mazda 6 นะครับ จุดเด่นของรถรุ่นนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการเป็น High End นะครับ คุณภาพของรถที่สูงนะครับ รุ่นนี้เป็นรถที่เราเลือกที่จะนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นในราคาที่เป็นเจ้าของได้นะครับ เราเลือกใช้เทคโนโลยีเครื่องยนต์ล่าสุด generation ใหม่เป็น Skyactiv G 2.5 ลิตรนะครับ เป็นเบนซินนะครับที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Cylinder Deactivation อัจฉริยะนะครับที่เราสามารถที่จะเลือกการทำงานของลูกสูบนะครับให้เหลือเพียง 2 สูบหรือ 4 สูบตามความเร็วของรถยนต์นะครับทำให้ประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยม และก็ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 223 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เรานำเข้ามาราคาเนี่ยจะอยู่ที่ไม่เกิน2,400,000 บาทนะครับแล้วก็มาพร้อมกับแคมเปญการดูแลรักษา รถยนต์นะครับที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับกับแพ็กเกจMazda Ultimate Service 7 ปีนะครับดูแล Worry Free Maintenance นะครับ7 ปีนะครับแล้วก็พร้อมกับประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ Mazda Premium Insurance นะครับก็เป็นรถ High End ของ Mazda นะครับแล้วอยากให้ทุกท่านได้มาสัมผัสนะครับกับยนตรกรรมตัว Mazda 6 7 Anniversary Edition นะครับรุ่นครบรอบฉลองครบรอบ 20 ปีนะครับเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับก็เรียนเชิญที่บูธ Mazda ที่งาน Motor Expo ครับ
มาที่ Audi กันบ้างนะคะสำหรับ A7 เนี่ยเห็นคนแวะมาดูหลายๆคนเลยมายืนดูมายืนส่องนะคะนี่คือล่าสุดของล่าสุดของ
ครับ
Audi แล้วใช่ไหม
เราเพิ่งเปิดตัว A7 ล่าสุดนี้เลยนะครับ มีเราเปิดทั้ง 2 ตัวด้วยกันนะครับ A7 55 Black Edition แต่เราจะมีตัวเริ่มต้นด้วยที่เริ่มต้นเพียงราคา4ล้าน7
ค่ะ
ครับ
ส่วนคันนี้ 5,099,000 บาท
ฮะใช่ครับ
ความพิเศษค่ะของ A7 ค่ะคืออะไรคะ
จริงๆต้องบอกว่าการที่รถเรานำ plug-in เข้ามาหลายรุ่นเนี่ยตัวนี้เป็นหนึ่งในรุ่นที่เป็นตัวอย่างที่ดีมาก คือการที่พัฒนาไปถึงขีดสุดละของทั้งในที่เราจะเรียกว่า ICE ก็ได้แต่เป็น plug-in hybrid นะครับ ทั้งประหยัดน้ำมันด้วย performance มาแน่นอนนะครับ 367 แรงม้า สมรรถนะดี ดีไซน์สวย ราคาก็ดีขึ้นด้วยนะครับ จริงๆ รอบนี้ที่เรามาในงาน Expo นะครับ เรามีตั้งแต่ ICE รถเล็กคูเป้นะครับ อย่าง A5 คูเป้นะครับ ไปจนถึง RS นะครับ Audi Sport Family ทั้งหมดที่เราเอามาเกือบทุกรุ่นที่อยู่ในงานนี้นะครับ แล้วก็ยังมีกลุ่มไฟฟ้าด้วย e-tron
สำหรับท่านที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของ Audi บ้างนะคะมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษไหมคะ
ครับ ครั้งนี้พิเศษกว่าทุกครั้งเลยนะครับ เรามี 3 ดีลหลักด้วยกันนะครับ อันแรกเลยคือมา Audi ไม่ต้องพกเงินมาเลยนะครับ สามารถออกรถได้ ดาวน์ศูนย์ดอกศูนย์5ปีด้วยกันนะครับ อย่างเช่น A5 ของเรานะครับ ก็คือเอาราคารถยนต์หารด้วย 60 เดือนได้เลยนะครับ หรือ 0% 6 ปีเราก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับบางท่านที่ใช้รถนานนะครับ เรามีโปรโมชั่นประกันภัยชั้น 1 5 ปี
น่าสนใจมากเลยค่ะให้คุณธีรคุปเนี่ยเชิญชวนท่านผู้ชมมาที่บูธ Audi ค่ะ
ครับ อยากเรียนเชิญทุกคนนะครับเข้ามาชมที่บูธ Audi นะครับที่งาน Motor Expo นะครับ ครั้งนี้นอกจากแคมเปญที่พิเศษกว่าทุกครั้งแล้วนะครับ เรามีรถครบทุกรุ่นนะครับ ทั้ง RS Family นะครับ High Performance ที่สุดของเรานะครับ จนถึงกลุ่มรถไฟฟ้านะครับ e-tron Family แล้วก็เครื่องยนต์สันดาปทั้ง ICE ที่เป็นคูเป้ซีดาน SUV รวมถึงรถ Plug-in Hybrid เราก็มีครบทุกรุ่นครับ
เยอะไปหมดเลยขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
มาที่บูธของฮุนไดกันบ้างนะคะ Ioniq 5 ค่ะ อยู่ตรงกลางของบูธเลยนะคะ ต้องถามคุณวรลบว่า Ioniq 5 เนี่ยตกลงขายแล้วหรือยังคะ หรือว่าเอามาโชว์เฉยๆคะ
ขายแล้วครับ ก็จองสิทธิ์กันได้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถพร้อมส่งมอบได้ประมาณสัก quarter 2ปีหน้าเป็นต้นไปเลยครับ
อ้าวความพิเศษของ Ioniq 5 คืออะไรคะ
จริง ๆ จุดเด่นของ Ioniq 5 เนี่ยผมว่ามันเป็นรถไฟฟ้าที่ยังคงความเป็นไม่ต้องปรับตัวเยอะเวลาเข้ามานั่งนะครับ คนที่ขับ ICE มาขับ Ioniq เนี่ยก็สามารถ operate มันได้ปกติ มันยังมีปุ่มปรับแอร์ปุ่มนู่นปุ่มนี่ให้คนที่คุ้นเคยกับการขับขี่ ICE เหมือนเดิมเนี่ยมาขับมันได้อยู่นะครับ
ค่ะ
และที่ผมว่าเป็นจุดเด่นมาก ๆ ของ Ioniq 5 คือการชาร์จเร็ว เพราะชาร์จได้เร็วมากจริง ๆ ซึ่งอันนี้มันสามารถชาร์จเต็มได้ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 18 นาทีเท่านั้น
18 นาทีโอ้เร็วมาก
ซึ่งถือว่าเร็วที่สุดตอนนี้นะครับ
ค่ะ แล้วมีรุ่นอื่นรุ่นไหนอีกคะที่ถือว่าเด่นแล้วก็เด็ดตอนนี้ของฮุนได
ครับผมที่เราเปิดในงานนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็เป็น performance car ของเรานะครับคือ N Elantra N ของเราคันนี้เนี่ยเราเป็นตลาดแรกจากประเทศเกาหลีนะครับที่เข้ามาเปิดตัวแล้วก็ให้ลูกค้าได้จับจองกันนะครับคันนี้ราคา 2,999,000 บาทนะครับเป็นรถ performance จริงๆแรงม้า 280 แรงม้า อัตราเร่ง0ถึง100เนี่ย 5.3 วิเท่านั้น ความเร็วสูงสุด 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนำเข้าจากเกาหลีทั้งคัน ขับสนุกแน่นอน แล้วอีกรุ่นหนึ่งที่เราเปิดตัวในงานนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเป็น Premium SUV เป็น D segment เป็น SUV ขนาดใหญ่ นั่งได้ 7 ที่นั่ง คือ Hyundai Santa Fe คันนี้เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะครับ แต่เป็นไฮบริด ผลิตแรงม้าสูงสุดได้ 230 แรง ราคา 1,849,000 บาทครับ
ก็แล้วแต่ชอบแล้วแต่ว่าท่านเนี่ยจะใช้รถยนต์แบบไหนนะคะที่จะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของท่าน
ครับผม
สนใจอยากซื้อมีโปรโมชั่นอะไรไหมคะ
มีโปรโมชั่นแน่นอนครับ ถ้าเป็นทั้ง 3 รุ่นของเราเนี่ยนะครับ Santa Fe รับประกันชั้น1นะครับ 1 ปี
ค่ะ
ส่วน Ioniq เนี่ยก็รับทั้งรับประกันชั้น1นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Wallbox ฟรีเช่นเดียวกันนะครับ ส่วน N เนี่ยนะครับเราขายเป็น Membership นะครับ 50,000 บาทนะครับ ซึ่งใน Membership Pack เนี่ยนะครับก็จะได้เป็นส่วนลดสำหรับเอามาลดรุ่นนี้เนี่ย Elantra N ได้ 100,000 บาทด้วยนะครับ นอกจากนั้นรุ่นอื่น ๆ ในบูธเรานะครับที่เป็นรถตัวขายของเราอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Staria Stargazer Creta เนี่ยเราก็ให้ดอกเบี้ย 0%สูงสุด 48 เดือนไปเลย ประกันชั้น 1 ฟรีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรียกว่าคุ้มค่าจริง ๆ ครับตอนนี้ครับ
มาที่บูธของ BYD นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นนะคะว่ารถแบรนด์นี้เนี่ยก็มีให้เห็นเยอะมากยิ่งขึ้นบนท้องถนนของเมืองไทย
เราครบรอบการขายมา 1 ปีแล้วนะครับ เราเพิ่งเริ่มขายเมื่อปีที่แล้ววันที่ 1 เดือน 11 ซึ่งตอนนั้นนะกระแสตอบรับค่อนข้างดีมาก มีคนเข้าไปต่อคิวในที่ โชว์รูมเลยนะครับ หลังจากนั้นมานะครับเราขายได้เนี่ยทั้งหมดทุกๆรุ่นนะฮะวันนี้เราจะมาโชว์ทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกัน ที่ขายในประเทศไทยก็คือตัว BYD Atto 3 BYD Dolphin แล้วก็ BYD Seal นะครับ
ค่ะ
ซึ่งทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับ วันนี้เราก็มีเรื่องของตัวสิ่งที่พิเศษพิเศษให้กับทางลูกค้าด้วยเช่นกันนะครับ
โปรโมชั่นค่ะ
ของตัว BYD Atto 3 นะครับแน่นอนฮะว่าวันนี้พิเศษสุด BYD Atto 3 เรามีให้พิเศษสุดก็คือมี cashback ให้กับทางคุณลูกค้า มูลค่า 100,000 บาท พร้อมกับ Level Care Package นะครับก็คือมีของตัวประกันภัยชั้น 1 ฟรีนะครับมีตัว charger ซึ่งคราวนี้เราเปลี่ยน charger ให้เป็นยี่ห้อเป็น smart charger ยี่ห้อ ABB ด้วยนะครับและอื่นๆของตัว Level Care ทั้งหมดเนี่ยมูลค่ากว่า 300,000 บาทเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นพิเศษสุดจริงๆนะฮะอยากให้มาจองนะครับในช่วงนี้นะครับไม่ว่าที่ของที่งานเองหรือของที่โชว์รูมนะครับอันนี้คืออันแรกนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่ 2 คือตัวของตัว BYD Dolphin นะครับ BYD Dolphin เนี่ยเราก็จะมีพิเศษพิเศษให้ทางลูกค้าด้วยเช่นกันว่าถ้าหากว่าซื้อรถออกวันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนะครับ
ค่ะ
สามารถที่จะได้ประกันภัยชั้น 1 ฟรี 2 ปีเลยนะครับมีตัว charger แถมให้ด้วยนะครับพร้อมกับการดูแลบำรุงรักษานะครับตัวการ service เข้าของศูนย์บริการของเรานะครับพร้อมกับ Level Package ทั้งหมดที่มีอยู่ที่เคยได้นะครับพิเศษสุดเลยจริงๆตรงส่วนนี้นะครับสุดท้าย
ซีอยู่
ของตัว Seal นะครับเพิ่งออกมานะครับแต่เรามีให้ตัวเริ่มต้นก็คือตัว
ค่ะ
BYD Seal Dynamic นะครับซึ่งเราจะมีประกันภัยชั้น 1 ให้ถึง 2 ปีเลยด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมว่าคุ้มค่ามากในการที่ถ้าทางท่านผู้ชมนะครับ อยากที่จะมา ลองรถ ตัวรถไฟฟ้านะครับ BYD เราพร้อมเสมอนะครับที่จะต้อนรับทุกท่านอยู่นะครับ
มาที่บูธของเนต้ากันบ้างนะคะ คันสีแดงคันนี้ค่ะเนต้า GT นะคะ สวยสะดุดตาแล้วก็ดึงดูดมากๆเลยนะคะ
ครับ
คันนี้ขายที่เมืองไทยหรือยังคะ
ตอนนี้ยังเลยครับ แต่ว่า line up ของ Neta GT เนี่ยเรามีจำหน่ายที่ประเทศจีนเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยจะเป็นประเทศต่อจากประเทศจีนที่เราจะมีจำหน่ายนะครับ
รุ่นอื่นๆของเนต้ารุ่นไหนอีกคะที่โดดเด่น
ครับ เมื่อกี้เราพูดถึงพวงมาลัยขวา เพราะว่าบ้านเราขับพวงมาลัยขวาใช่ไหมครับ Neta X นะครับ Neta X เนี่ยเราจะจัดจำหน่ายนะครับ เป็น line up ที่เราเตรียมต่อหลังจาก Neta V นะครับ ภายในช่วงกลางปีหน้าครับ
ถ้าใครสนใจเนี่ยอยากจะเป็นเจ้าของนะคะไม่ทราบว่ามีโปรโมชั่นไหมคะ
ครับ ได้ครับ สิ้นปีนี้เรายังคงจำหน่าย Neta V นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นยอดนิยม เราส่งมอบให้กับลูกค้าไปแล้วนะครับ มากกว่า 12,000 คันตลอดทั้งปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ส่งท้ายมาตรการ EV 3.0 นะครับ เรามอบส่วนลดให้เป็นพิเศษเลย 50,000 บาท จากราคาที่คุ้มค่าอยู่แล้วเพียง 549,000 บาท นอกจาก 50,000 บาทภายในงานที่จะได้รับแล้วนะครับ ยังมีการติดตั้ง wall box พร้อมไปติดตั้งตู้ wall box ให้ถึงบ้านด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่อาจจะกังวลว่ารถไฟฟ้าเนี่ยจะใช้ดีไม่ดีอย่างไรนะครับ เราก็ยังมอบความคุ้มครองนะครับสำหรับรถยนต์ใหม่ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนะครับ อาจจะยังมีข้อมูลอีกว่าเอ้ยแบตเตอรี่เป็นยังไงล่ะ เพื่อความมั่นใจของลูกค้านะครับ Neta Auto Thailand เรามอบการรับประกันคุณภาพแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 8 ปีหรือ 180,000 กิโลเมตรให้ด้วยครับ
ฟังแบบนี้ก็จะได้อุ่นใจนะคะที่จะขับรถยนต์ไฟฟ้าของเนต้ามากยิ่งขึ้นนะคะ
อุ่นใจมาก ๆครับ
ให้คุณจิรวัฒน์เนี่ยเชิญชวนท่านผู้ชมค่ะ เพื่อที่จะเดินมาที่บูธค่ะ
ได้ครับ ในปีนี้นะครับเนต้าเรามาร่วมกับงาน Motor Expo เนี่ยเป็นครั้งที่ 2 นะครับ เราขนกองทัพรถยนต์ EV นะครับ เพราะว่าเราเป็นแบรนด์ที่โฟกัสไปที่ EV พลังงานไฟฟ้า 100%นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าที่สนใจอยากจะปรับมาใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้านะครับ ก็เรียนเชิญแวะที่บูธของเนต้านะครับ เรามีรถยนต์ Neta V นะครับให้ทุกท่านได้ทดลองขับนะครับ รวมถึงนวัตกรรมของ EV นะครับที่เราจะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่แค่รถ SUV หรือรถ city car ละ มันไปถึงตัว sport car นี้ด้วยนะครับ ก็เห็นได้ว่า sport car ก็สามารถขับเคลื่อนด้วยระบบ EV 100%ได้เช่นเดียวกัน ก็เรียนเชิญที่บูธเนต้านะครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ สวัสดีครับ
สำหรับฉางอันนะครับมาในงาน Motor Expo ครั้งนี้กับแบรนด์ Deepal ครับแล้วก็มาด้วยรถ 2 รุ่นด้วยกันนะครับเป็น 2 รุ่นที่มีความน่าสนใจคนละแบบครับทั้งแบบซีดาน Fastback แล้วก็แบบที่เป็น Smart Lifestyle SUV ครับสำหรับที่เห็นอยู่ข้างๆผมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่เรียกว่าในรหัส Deepal S07 ครับจำง่ายๆครับ S ก็คือเป็น SUV ครับตัว S07 ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็น Smart Lifestyle SUV เพราะว่าในเรื่องของลักษณะการออกแบบในเรื่องของดีไซน์นะครับจะเห็นว่าลักษณะดีไซน์ค่อนข้างโฉบเฉี่ยวนะครับแล้วก็ตัวขีดความสามารถของแบตเตอรี่ครับเขาใช้แบตเตอรี่ขนาดความจุ 66.8 กิโลวัตต์อาวครับซึ่งตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับขีดความสามารถของเขาเนี่ยสามารถที่จะทำให้ชาร์จ 1 ครั้งนะครับสำหรับในรุ่น S07 เนี่ยวิ่งได้ระยะทางไกลถึง 485 กิโลเมตรครับสมรรถนะของเขาอยู่ที่ 258 แรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่ประมาณ 320 นิวตันเมตรนะครับแล้วเขาก็เปิดราคาไปแล้วนะครับต้องบอกว่าราคา 1,320,000 กว่าบาทนะครับกับ 1,390,000 กว่าบาทคือต่างกันอยู่ประมาณ 70,000 บาทเนี่ยผมว่าเป็นราคาที่ตั้งมาเพื่อจะบอกว่าใครชอบแบบไหนจะชอบแบบ SUV หรือจะชอบแบบซีดานนะครับอันนี้เป็นตัวรุ่น L07 นะครับตัวซีดานแบตเตอรี่ที่ใช้นี่เหมือนกันเลยนะครับ 66.8 กิโลวัตต์อาวนะครับแล้วก็สมรรถนะก็คือ 258 แรงม้าแรงบิด 320 นิวตันเมตรนะครับสิ่งที่แตกต่างออกไปก็คือว่าระยะทางวิ่งในการใช้งาน 1 ชาร์จเนี่ยเขาจะวิ่งได้ประมาณ 540 กิโลเมตรครับ ใครที่มางาน Motor Expo นะครับก็อย่าลืมแวะมาที่บูธของฉางอันนะครับมาดู Deepal ทั้ง S07 และก็ L07 นะครับต้องบอกว่ามีสีให้เลือก 5-6 สีเลยนะครับในแต่ละรุ่นแต่ละแบบนะครับมาหาข้อมูลมาดูรายละเอียดนะครับแล้วก็พร้อมกับทดสอบทดลองขับนะครับแล้วก็รับข้อเสนอพิเศษแคมเปญที่น่าสนใจภายในงานรอคุณอยู่ครับ
We just launched the two hero models, Deepal L07 and S07, which represent the latest and advanced technology under Changan Group brand at Motor Expo. Deepal L07 Sports Fastback EV with cutting-edge design, crafted by our international design team, earning the world recognition from Red Dot Award 2023. And Deepal S07, a smart lifestyle SUV, reflects the lifestyle of modern individuals, combining advanced driving technology with state-of-art design. Let's touch the future and explore Deepal products and Motor Expo. Now the products are ready for booking today at our booth. We sincerely welcome all the customers to start the new driving experience with Deepal. Thank you. ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้นะครับผมกับพี่เผยลาไปก่อนเดี๋ยวยังมีอีกนิดๆหน่อยๆยังเดินไม่ครบเดี๋ยวไปเดินดูกันต่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ